เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝนทวันพันธ์ค่ะ
ต่อสถานิตค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมีสิ่งดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมนะคะ โดยเฉพาะคนที่รักการทำอาหารค่ะ รับรองว่าเราจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกคนในครอบครัวเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากนี้นะคะ ความสุขของทุกคนในครอบครัวนั้นจะกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในช่วงของวันหยุดพักผ่อนค่ะ เชื่อว่าทุกคนในครอบครัวเนี่ยจะต้องมารับประทานอาหารร่วมกันนะคะ แต่ว่าเสียดายสิคะมันมีปัญหาอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชม บางทีเนี่ยนะคะ คุณพ่ออยากจะกินสุกี้ แต่คุณลูกเนี่ยอยากจะกินบาร์บีคิวปิ้งย่างเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
อื ม
ก็เลยไม่ได้กินกันสักทีหนึ่งสิคะ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าปัญหาต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยจะหมดไปอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่จะสร้างความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ
ค่ะ
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะหม้อสุกี้บาร์บีคิวสตาร์เวลล์
หม้อสุกี้บาร์บีคิวสตาร์เวลสามารถประกอบอาหารสุกี้และปิ้งย่างได้ในเวลาเดียวกัน หรือคุณผู้ชมจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายประเภท เช่นสุกี้ ปิ้งย่าง ต้ม หรือว่าแกงก็แสนจะสบายค่ะ
ประกอบอาหารได้อย่างรวดเร็ว สะดวก สะอาด และปลอดภัย
ดีไซน์สวยหรู รูปทรงสวยงาม ทนทาน แข็งแรง และสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย หรือว่าจะนำไปประกอบอาหารนอกสถานที่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะอยู่ตามหอพัก คอนโด อพาร์ตเมนต์ก็ยิ่งดีค่ะ
ใช้กำลังไฟเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์เท่านั้นค่ะ
มีขนาดใหญ่สามารถทำอาหารได้มาก และรับประทานได้ทั้งครอบครัว เพราะมีเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ถึง สามสิบห้า เซนติเมตร หม้อต้มสุกี้ทำจากสแตนเลสอย่างดี
ถาดย่างบาร์บีคิวเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบสอง เซนติเมตร
มีปุ่มปรับอุณหภูมิเป็นเมนูภาษาไทย ทำให้สะดวกต่อการใช้งาน คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยเรื่องของการไม่เข้าใจในการใช้
และยังมีหูจับรองหม้อเพื่อป้องกันความร้อนอีกด้วยค่ะ
มีสายดินสายกาวเพื่อป้องกันไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูด
ที่สำคัญค่ะ หม้อสุกี้และถาดย่างแยกออกจากแผ่นรองเตาได้อีกด้วย
แล้ววันนี้นะคะเรามีนักแสดงสาวสวยมากความสามารถค่ะ ที่จะมาร่วมยืนยันนะคะ ถึงประสิทธิภาพการใช้งานของหม้อสุกี้บาร์บีคิวสตาร์เวลล์ค่ะ พบกับแขกรับเชิญพิเศษกันเลยดีกว่านะคะ คุณหมิงอรินมาศบุญครองทรัพย์ค่ะ
เชิญค่ะ คุณหมิงเชิญ
สวัสดีค่
เชิญค่ะ
ค่
ส
ะ สวัส
ะสวัสดี
วัสดีค่ะ
ดีค่
ค่ะ
โอ้โห
ะ
ยังสวยปิ๊ง้เหมือนเดิม
โอ
โอ้
ย
นะคะ
ใช้คำว่ายังนี่มันดูนานมาก
ยังคือหนุ่มสาวไง
<laughs> อ๋อ ยังยังยัง
เอาละค่ะวันนี้คุณหมิงมาอยู่กับเราทั้งทีนะคะต้องให้คุณหมิงบอกคุณผู้ชมแล้วละค่ะว่ามีความประทับใจอะไรบ้างคะกับหม้อสุกี้บาร์บีคิวสตาร์เวลค่ะ
ค่ะ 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 ก็อย่างแรกเลยหมิงเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยต้องชอบความสะดวกสบายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าง่ายๆคืออยู่ทาน ที่บ้าน
ใช
ไม่ต้องออก
ค่ะ
่
ไปรถติดนี่คืออย่างแรกเลย
เออ
จริงจริง
ปัจจุบันนี้นะคะอย่างที่สองเนี่ยนะคะหม้อสุกี้บาร์บีคิวเนี่ยก็ชื่อเขาบอกอยู่แล้วเป็นทั้งสุกี้และเป็นทั้งบาร์บีคิว
ค่ะ
อื
คือทั้งต้มได้ด้วยแล้วก็ย่างปิ้งย่างได้ด้วยอยู่ในหม้อเดียวกัน
ม ค่ะ อา
คือมันจะไม่ยุ่งยากถ้าสมมติว่าวันนี้คุณพ่ออยากทานต้มๆแต่หมิงอยากทานปิ้งย่างเออเราไม่ต้องแยกหม้อไม่ต้องแยกกรุ๊ป
อืม ค่ะ อ๋อ ไม่ต้องแยก
อ๋
เอ
โต๊ะ
อ
อใช่
รวมกันกิน
เราจอยด้วยกันได้เลย
เราจอยได้ค่ะภายในหม้อเดียวนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะตอนนี้เนี่ยหมิงเชื่อได้ว่ากระแสสุขภาพมาแรงมาก
ค่ะ
นะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าทุกวันนี้บางคนอาจจะแบบกลัวการออกไปรับประทานอาหารข้างนอกเพราะว่ากลัวไม่ปลอดภัยล้างผักสะอาดหรือเปล่าเนื้อสัตว์เอามาจากไหนใช่ค่ะ
อ๋อ มีสารพิษไหม
อันนี้เนี่ยเราทำเองที่บ้านแล้วก็ล้างเองกินเอง
อ๋อ
อันนี้มันดีต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่างนึงที่ชอบมากๆเลยเนี่ยคือมันจุมาก
ค่ะ
คืออย่างบ้านหมิงเนี่ย
อืม
หมายถึงกินจุหรือว่า <laughs>
สมมติ กินจุด้วย เพราะว่าความที่เรากินจุเราเลยต้องใช้อุปกรณ์ที่มันจุ
อ๋
อ๋อ
นะคะ และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นข้างหน้าเนี่ยคือมันจุมากจริงๆ
อค่ะ
คือหมิงว่าทานได้ประมาณแปดคนยังอิ่มเกินอ่ะ <laughs> ใช
ค่ะ คือครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยนะทานกันแบบสบายเลย
่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้คุณผู้ชมนะคะได้เห็นถึงความจุจริงๆของหม้อสุกี้บาร์บีคิวนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทางด้านนู้น
ค่ะ
อาทางด้านนี้
เลยนะคะ
ค่ะ
เลย
เราจะมาดูกันว่านี่คือปริมาณน้ำที่ใส่เอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองเทลงไปคุณผู้ชมดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณเยอะมากนี่ใครชอบซดน้ำนะ
ใช่ อุ้ยเมียหมิงชอบมากไม่ต้องเติมบ่อย
<laughs> ค่ะ
นี่ อา เดี๋ยวจะลองเทไปนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
<laughs> ค่ะ เห็นไหมคะ
อุ๊ยต้องบอกว่าหม้อสุกี้เขาใหญ่จริง
อู้
ๆ นะคะ
ค่ะ
โอ้โฮฝนว่าจุได้เยอะมาก
ต้องขอบอกว่าไม่พอเลยอ่ะน้ำ
ๆ
ใส่ได้อีก
ในเหงือกใส่ได้อีกค่ะ
น่าจะแบบว่าใส่ได้สักสามเหยือกเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ยังไม่ถึง่ครึ่ง
ใช
เออ
เลยอะ
หมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ถึงครึ่งหม้อเลยค่ะมาต่อกันที่เหยือกที่สองกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
เนาะ
นี
โอ้โห
่
ดูสิ จุมากเลยอะ
ใช่ค่ะ คืออันนี้เนี่ยชอบอีกอย่างหนึ่งคือความกว้างของหม้อเขา
สบายมาก
อืม
คือบางคนเวลาเราจะไปทานที่อื่นเนี่ยมันหม้อมันแคบ คีบก็ชนกัน
เออใช่
ตะเกียบชน
แต่อันนี้เนี่ยมันวนเต็มหม้อแล้วก็กระจายกระจายกันอยู่แล้วทานอร่อยมาก
อ๋
หมดแล้ว
มันจะสนุกแน่หมดแล้วค่ะจุมาก
อ ค่ะ
ยังไม่พอค่ะ เรามาต่อที่เหยือกที่สามกันต่อเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
โอ้โหสามเหยือกนะคะ
อ้าว โอ้โฮ
ใช่
จุจริง ๆ ค่ะคุณผู้ชม
จุมากค่ะ
เยอะมากเลยอะ
ไม่ต้องมาแยกเป็นสองหม้อถึงแม้ว่าคนจะเยอะ
อื
มันก็หม้อเดียวอยู่แล้ว
ม
แล้วก็จะได้พูดคุยกันได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันปาร์ตี้สนุก
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมดูสิคะว่านี่คือหมดสามเหยือกแต่ว่า
<chuckles>
อืม ค่ะ
เขายังมีพื้นที่เหลือที่จะใส่น้ำได้อีกนะแต่จริงๆ
เพราะ
นี่
แล้วแค่นี้น่าจะพอนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมีมีเครื่องมีอะไรอ่ย่างนี้
ใช ค่ะ เดี๋ยวจะล้นเดี๋ยวจะล้น <chuckles>
นี่ก็คือ ใช่ ความจุนี่คือต้องยกนิ้วให้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เรามาเริ่มรับประทานกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ปกติคุณหมิงทานยังไงบ้าง ทั้งสองอย่างเลย
โอ้โห จริงๆแล้วเนี่ยหมิงชอบทานเป็นสองแบบค่ะ เพราะว่ามันเหมือนมันได้สองรสชาติ
ค่ะ
อย่างเวลาทานปิ้งย่างเสร็จปุ๊บอุ๊ยอยากซดน้ำ ก็คือก็ทานแบบผักต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันจะได้แบบอร่อยอร่อยไปครบเครื่อง แต่ที่ให้เห็นอยู่นี้คือให้เห็นความจุค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราใส่เนื้อสัตว์เยอะมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเล เนื้อไก่เนื้อหมูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นปิ้งย่างหมดบางคนอาจจะงงว่า
อา
เอ๊ะ แล้วข้างบนมันจะมาย้อยอยู่ข้างล่างไหมไม่เลยค่ะเพราะว่าการผลิตของเราเนี่ยนะคะ
อืมๆ
คือมันจะเป็นช่อง
ค่ะ
ใค่ะ
ให้น้ำมันเขารองรับเอาไว้อยู่แล้ว
โอ
เขาก็จะแยกกัน้โดยปริยายอยู่แล้วนะคะและอันนี้เราเติมน้ำได้เลยค่ะ
ค่ะอ่า เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรับประทานกันจริงๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วยค่ะ <laughs> ขออนุญาตเติมน้ำนี่นะคะ แล้วก็ใส่ไปด้านข้างได้เลยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ
นี่
แล้ววิธีการความสะดวกสบายยิ่งไปกว่านั้นก็คือ
ก็ อืม
สวิตช์ปุ่มด้านหน้า
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
โดยสวิตช์เอ่อในเรื่องของการควบคุมการทำงานเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ คือสวิตช์เปิดปิดสำหรับหม้อสุกี้นะคะ ส่วนหนึ่งคือทางนี้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งข้างๆคุณต๊อจะเป็นสวิตช์เปิดปิดทางด้านของหม้อเอ่อเตาปิ้งย่างอ่า
ใช่แล้วค่ะ ขออนุญาตเปิดจริงเลยดีกว่าค่ะคุณฝน
นี่ค่ะ
นะคะ ดิฉันชอบมากตรงที่เป็นภาษาไทยนี่แหละค่ะ
อ่าแล้วตัวหนังสือก็โตด้วย
อืม ใช่ใช่
เห็นชัดนะคะ ใช้งานง่ายเลย
นี่นะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือบางทีเนี่ยเวลาเราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าไปเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะมักมีปัญหาว่า
ค่ะ
โอ๊ยอ่านไม่ได้ตัวเล็กอ่านแบบ
มองไม่เห็น
อืม
ไม่ยากจังเลย อันนี้เนี่ยขอบอกว่าหมุนกึกกักกึกกักแป๊บเดียวได้เลย
ค่ะ แล้วสวิตช์ที่แยกกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมสะดวกสบายมากๆ
อ๋อ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องอารับประทานทั้งสองเมนู
ค่ะ
ค่ะ
เราจะกินสุกี้อย่างเดียวเราก็เลือกใช้สวิตช์ของสุกี้
อ่
ค่ะ
อ่า
า
ง่ายๆ สบายๆเลย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว หรือว่าจะปิ้งย่างอย่างเดียวบาร์บีคิวก็สวิตช์เดียว หรือทานสองอย่างพร้อมกันเปิดทั้งคู่แบบนี้ไปเลยนะค
อืมง่าย
ค่ะ
ะ
ๆนะคะ
โอ้โห นี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะคะ
อืมใช่แล้วค่ะ อันนี้สุดยอดด้วยความที่มันจุด้วยแล้วก็รวดเร็วทานได้ง่ายนะคะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากมีอีกหนึ่งเมนูแนะนำ
อ่า
ที่หลายคนคิดว่าทำไม่ได้
ค่ะ
นั่นคือเมนูไทยๆของเรานั่นเองค่ะ นั่นก็คือจิ้มจุ่ม
โอ้
เอ
ของโปรดเลย
อนะของโปรดย้ายมาหม้อนี้เลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ปรุงเครื่องปรุงให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ งั้นขออนุญาตเปิดเลยนะคะ
นะคะ เปิดได้เลยค่ะ
หนึ่งสอง
นี่
สาม ว้า
นี่
ว
แล้ววันนี้จะชวนคุณต๊อกกับคุณฝนทานจริง
โอ้
อ๋
ใช
ย่
อ
ทานเลย
ค่ะ น่าทานขนาดนี้ไม่พลาดเลยค่ะ
งั้น แจกอุปกรณ์ค่ะแจกอุปกรณ์
ค่ะ
อ่า
โอ้น่าทานมาก
น่าทานม
โอ
เลยนะคะ
าก
้ นี่ค่ะ กลายเป็นว่าคือเราคิดว่าเราเตรียมอาหารไว้เยอะมากแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทานแล้ว อ๋อ
แต่พอมาเจอหม้อสุกี้บาร์บีคิวของ สตาร์เวล เข้าไปเนี่ย เหมือนกับว่าเราเตรียมอาหารมาน้อยเกินไปเลยนะคะ
ใช่
เพราะหม้อเขาใหญ่จุใจจริงๆ
ค่ะ
โอ้ ชิ้นนี้สิคะ อุ้ยกุ้งน่ากินมากคุณตอ
กุ้งชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ
<laughs>
เราจะสาธิตการกินด้วยนะคะ <laughs> ขออนุญาต
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ได้เลย
โอ้
ขออนุญาตค่ะ
ได้เลยค่ะ
ชิ้นเล็กไปไหมคะน่ะ
อื ม
<laughs>
เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ
อืม
อืม
เป็นเมนูที่เราไม่ต้องออกไปนอกบ้านแล้วนะคะคุณหญิง
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ แล้วมันก็เป็นเมนูไทยๆที่เราทานได้ต้องบอกว่าทานได้ทุกวัน จริงๆแล้วเนี่ยเมนูสุกี้เนี่ยนะคะทานได้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็รวมไปถึงผู้หญิงที่ลดน้ำหนัก
อืม
อืม
เพราะว่ามันไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลยแล้วเราทานได้อิ่มจุท้อง
อืม
นะคะ
น้ำซุปอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะโหเสียดายไม่ไม่มีช้อนมาให้จะให้ซดน้ำซุปกันไปเลย
อื้อฮือ
<laughs> พอเรามีจิ้มจุ่มปุ๊บเนี่ยจริงๆขาดไม่ได้เลยนะนั่นก็คือคอหมูย่าง
โอ้โฮ
โอ้ยของโปรดเป็นเมนูโปรดมาก
นี่ จริงจริงๆแล้วเนี่ยทำด้วยกันก็ได้นะแต่วันนี้เนี่ยนะคะที่อยากให้เห็นเนี่ยเพราะว่าเวลาทำคอหมูย่างเนี่ยนะคะจะให้ดูว่าหม้อของ
ค่ะ ค่ะ
สตาร์เวลล์ เนี่ยเขาสามารถรีดไขมัน
อื
ออกจากคอหมูย่างได้แล้วเขาก็จะมาออๆอยู่ตรงข้างๆเนี่ยค่ะ
ม ค่ะ อ๋อ
มันทำให้เรา ไม่ได้ทานไขมันมากจนเกินไป
ค่ะ
ๆอ๋อ นี่ไงเวลา
นี่
นะคะ
เราปิ้งไงคะน้ำมันก็จะไหลลงมาตรงร่องนี้นะคะคุณผู้ชมรอบๆนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่ดีจังเลยเนาะเอาไขมันมันๆออกนะค
เป็นการช่วย
ใช่ค่ะ
ะ นี่ โอ้โฮ น่าทานจังเลยชิ้นใหญ่
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก็ทานควบคู่กันไปก็ได้กับจิ้ม
ค่ะ
ค่ะ
จุ่ม
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อันนี้เนี่ยจะให้เห็นข้อดีของเขาว่ามันก็จะทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรความอ้วนมันก็น้อยลงไปเนาะมันก็รีด
อ๋อ ค่ะ
น้ำมันที่อยู่ในหมู
ค่ะ
ได้แต่จริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นคอหมูย่างอย่างอื่นก็ได้หมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
จะเป็นทะเลปิ้งย่างอะไรอย่างนี้นะซีฟู้ด
ใช่ ได้หมดเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์ทุกประเภทได้หมดเลยค่ะ
โอ้โฮ นะคะ
คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยครบครันทุกฟังก์ชันเลยจริงๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อืมนะคะ
เพราะงั้นเนี่ยในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนที่พวกเราเนี่ยจะได้ไปอิ่มอร่อยกับทุกเมนู
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> คงจะต้องให้คุณหมิงนะคะฝากอะไรเล็กน้อยถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจสุกี้หม้อสุกี้บาร์บีคิวของ สตาร์เวลล์ นะคะต้องขอบอกว่าเขามีแต่ข้อดีทั้งนั้นไม่มีข้อเสียเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากมีกิจกรรมดีๆทำในครอบครัวนะคะรวมไปถึงการรักสุขภาพนะคะเพราะว่าเราสามารถเลือกวัตถุดิบได้เองด้วยนะคะแล้วก็ง่ายไม่ต้องออกไปรถติดนอกบ้านนะคะแค่ออกไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มาทำทานกันที่บ้านเนี่ยนะคะก็ตั้งแต่สองคนยันแปดคนสิบคนเลยภายในหนึ่งหม้อนะคะรวมไปถึงนะคะก็สะดวกสบายด้วยนะคะแล้วก็ทำได้สองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสุกี้ต้มนะคะรวมไปถึงปิ้งย่างด้วยนะคะเพียงหม้อเดียวเท่านั้นค่ะหม้อสุกี้บาร์บีคิว
ค่ะ อืม ค่ะ
สตาร์เวลล์ ค่ะ
เอาละค่ะ ต้องขออนุญาตนะคะ เราทั้ง สาม คนค่ะ ไปปาร์ตี้สุกี้บาร์บีคิวกันต่อนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาต่อค่ะต่อต่อต่อ
ทานต่อเลย
หมูย่างเลยได้ไหมคะเล็งไว้
โอ้มาเลยค่ะ
ได้
มาเลย
ตั้งแต่ต้น
ได้
ค่ะ
รายการ
เอาเลยค่ะ
อยากหาเครื่องครัวให้เหมาะกับบ้านสุดหรูของเราอะค่ะ
อืม ต้องเป็นชุดเครื่องครัวที่ดีที่สุดเลยนะ
นางฟ้าสตาร์เวลมาแล้วค่ะ สตาร์เวลแข็งแรงทนทาน สตาร์เวลสวยล้ำนำสมัย สตาร์เวลคุ้มค่าคุ้มราคา
ผมมั่นใจในคุณภาพและบริการด้วยหัวใจ สตาร์เวลล์ สินค้าหรู
คู่ครัวคุณ จิ๊กคอนเฟิร์มสตาร์เวล